ชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนี้ คือเจ้าของตำแหน่ง Miss Universe อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า และชื่อที่ไม่ได้ประกาศจะเป็นรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง Miss Universe อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า หากผู้ที่ได้รับตำแหน่งไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ รองอันดับหนึ่งต้องปฏิบัติหน้าที่แทนครับ Miss Universe อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ M U U R M U U R M U U R หนึ่งห้า พริ้งพราว พราววรา ศตรัตพยูนครับ เป็น Miss Universe อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า นั่นหมายความว่า M U U R ศูนย์หนึ่ง จ้าจ๋าอุบลวรรณจันทร์ปัญญาเป็นรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ และลำดับต่อไปค่ะ เป็นช่วงเวลาสำคัญนะคะ โอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญท่านณัฐพลวิถี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี และแพทย์หญิงชนมพันธ์กระแส ผู้บริหารดรดิวเวลเนสคลินิกอุดรธานี ให้เกียรติสวมเทียร่าให้กับ Miss Universe อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ร่วมกันค่ะ ทุกท่านค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะเธอได้เป็นตัวแทนของชาวอุดรธานี ที่จะทะยานสู่จักรวาลในการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า ร่วมส่งกำลังใจให้เธอด้วยค่ะเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญนะคะของสาวงามทั้งร้อยเอ็ดและอุดรธานี เรียนเชิญท่านถ่ายภาพร่วมกับ เอ็ม ยู อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ค่ะสำหรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีท่านณัฐพลวิถี และแพทย์หญิงชนมพันธ์กระแสค่ะ ผู้บริหารดรดิว เวลเนสคลินิกอุดรธานีค่ะ ท่านเป็นทั้งผู้สนับสนุนหลักและกรรมการขอบพระคุณท่านค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญ คุณสมนชคัตธาดากุล ประธานบริษัท กลุ่มบริษัทอุดรกระจกรถยนต์ให้เกียรติมอบสายสะพายประจำตำแหน่งค่ะขอบพระคุณคุณสมนชคัตธาดากุลเป็นอย่างสูงค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เรียนเชิญคุณอรรถพลมูลสุวรรณผู้บริหารเรือนกล้วยไม้ไทยวิจิตรมอบช่อดอกไม้ประจำตำแหน่งค่ะ ขอบพระคุณคุณอรรถพลมูลสุวรรณเป็นอย่างสูงสำหรับช่อดอกไม้สวยๆที่ท่านให้เกียรติมามอบด้วยตนเองนะคะ ลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญแพทย์หญิงชนมพันธ์กระแสผู้บริหารดรดิวเวลเนสคลินิกอุดรธานีมอบ gift voucher เวชกรรมดรดิวเวลเนสคลินิกมูลค่า หนึ่งแสน บาทค่ะ และเรียนเชิญคุณหมอดิวนะคะให้เกียรติมอบป้ายเงินรางวัลชนะเลิศนะคะเรียนเชิญป้ายได้เลยค่ะ ป้ายเงินรางวัลประจำตำแหน่งนะคะของ Miss Universe อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ค่ะเชิญเลยค่ะ เรียนเชิญให้คุณหมอดิวเป็นผู้มอบนะคะ ขอบคุณแพทย์หญิงชนมพันธ์กระแสเป็นอย่างสูงค่ะลำดับต่อไปค่ะ